สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ยูโรเทปลาปอนด์เทปลาทองคำและบิตคอยน์นะครับประจำวันที่ 17 ตุลาคม 2565 นะครับ กับสถาบัน ที่ให้คำปรึกษาด้านตลาด Forex FXpfx-Learning มาดูที่กราฟยูโรนะครับผม จะเห็นว่าตรงนี้ลูกศรเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันตรงนี้ก็ currency strength เนี่ยแข็งค่ากว่านะ เราก็มาดูที่กราฟดีกว่านะครับ มาดูที่กราฟเนี่ยเราจะเห็นว่า ตัวของ wave นะครับ ได้โค้งมาแบบนี้นะครับผม และสำหรับตรงนี้ก็ราคาสามารถหลุดลงมาได้นะ ตัว wave โค้งมาแบบนี้ปุ๊บ สิ่งที่เราเห็นเลยคือ ราคานะกำลังลงมาตรงนี้ปุ๊บ และกำลังดีดตัวขึ้นไป เมื่อลงมาถึงแนวรับตรงนี้ เพราะฉะนั้น 1 ราคาไม่ทำโลใหม่ 2 ราคาทำไฮใหม่มาก่อนหน้าแล้ว และราคาก็ขึ้นไปทดสอบ อีกรอบหนึ่ง ไม่ผ่าน ลงมา 3 ราคาใหม่กำลังจะขึ้นไปทดสอบอีกรอบหนึ่ง คิดว่า ก็น่าจะไม่ผ่านนะ คือน่าจะไม่ผ่านตรงนี้นะแต่อาจจะมีการย่อพักตัว ลงมาบริเวณนี้ คือขึ้นมาปุ๊บย่อ และต้องดูอีกทีหนึ่งว่าจะขึ้นไปได้ไหมหรือว่า จะหลุดลงกลับมา ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นไป แล้ว ลงมาหลุด ราคามีโอกาสที่จะลงต่อ มาที่ตรงนี้ นะครับ โลนี้นะครับให้ระวังเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นไป แค่ตรงนี้นะไม่เกินตรงนี้นะ แล้วลงเลย ให้มองโลนี้เหมือนเดิมนะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ มาดูที่ปอนด์กันบ้างนะครับ ปอนด์แข็งแรงมากนะครับปอนด์แข็งแรงมาก แต่ถ้ามาดูที่กราฟเนี่ยเราจะเห็นว่า ปอนด์เนี่ยค่อนข้างที่จะ มี gap นะครับ ปอนด์มี gap ตรงนี้นะ แล้วก็ปอนด์เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นมาตรงนี้แต่คิดว่าคงไม่ทำ high แน่นอนนะ คงไม่ทำ high แน่นอนคิดว่า ขึ้นมาแล้วกลับมาปิด gap แล้วก็ลงมานี่นะ คิดว่าเป็นลักษณะนั้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับ มาดูที่ทองคำกันบ้างนะครับ ทองคำนี่ลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงแล้วก็ ทองถือว่าแข็งนะครับเนี่ยถ้าดูจากลูกศรนะ แล้วก็ดูจากขีดแต่ถามว่าทองเนี่ยตอนนี้มันลงมา ค่อนข้างลึกนะครับแล้วก็ ราคาลงมาเยอะเหมือนกันนะครับทอง เนี่ยลงมา ราคาทำโลใหม่ด้วยนะ ต่ำกว่านี้นะ แต่ราคาก็สามารถที่จะดีดตัวขึ้นมา ถามว่า ดีดตัวมาอย่างนี้เนี่ยราคาต้องขึ้นมาตรงนี้นะครับเนี่ย1660นะไม่เกินนี้ไม่ผ่านตรงนี้ปุ๊บก็ลงต่อนะแค่นั้นเองนะครับง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ รอให้ราคาขึ้นมาทดสอบก่อนนะ แล้วก็รู้ว่าราคาจะเบรกไปได้ไหมนะครับ เพราะว่าตัวของเวฟเนี่ยมันให้สัญญาณชัดเจนหมดแล้วนะ เพียงแค่ว่าเราเล่นตามนี้แค่นั้นเองนะครับ มาดูที่ Bitcoin กันบ้างนะครับ Bitcoin ก็เหมือนกันนะลูกศร ก็ชี้ขึ้นชี้ลง แต่ Bitcoin เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไซด์เวย์ใน 1 ชั่วโมงนะใน 4 ชั่วโมงด้วย 4 ชั่วโมงเนี่ยเห็นไหมว่า 1 ชั่วโมงเป็นไซด์เวย์แล้วก็ ค่อนข้างผันผวนนะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะ พฤหัสศุกร์นะครับคือขึ้นมาเยอะมากแล้วก็ลงมา แล้วก็ 4 ชั่วโมงก็ เลี้ยงตัวออกข้างนะ สิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือ ราคานะ ค่อนข้างที่จะ ขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยทรงมา ราคามันเริ่มโลลงมานะครับ ลดลงมาแต่ราคายังมองว่าเป็นไซด์เวย์เพราะอะไร เพราะมัน1คือไม่หลุดกรอบนี้ นี่ไม่หลุด2กรอบนี้นะครับ ยังไงก็ อย่าพึ่งไปหนักฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ เน้นให้ ซื้อตามแนวรับสำคัญขายตามแนวต้าน ตรงนี้นะครับ เป็นหลักนะครับ ประมาณนี้สำหรับ Bitcoin และ3คู่นะ สำหรับใครที่อยากจะเรียน Forex กับจันเปิ้ลต่อจันเปิ้ลที่ท้ายคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ